ต้องนั่นกับซื้อให้ดีๆนี่ดีแต่งูดำ
กล้าดีใช่ไหม ระดับ เจ้าของนั่นแหละบักดำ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 
ถึงดำพี่ก็ดำมาแต่หนาก็ดำแต่ดาที่ฮอดที่กาที่เบิ่งบ่
ตีด่ากันพี่ด่ากูเบิ่งละบัด
อย่ามาเก่งกับเรานะ
ก็เฉียบแม่นนะ
อย่ามายิ้มน้อยยิ้มใหญ่ใส่
เอาเบา คือบักไก่สากู
ฟังน้องเด้อ
พี่ครับ
ถอยออกมางอเอ้ยผสมมึงหรอก
ยิ้มใส่เขา
ที่บอกองค์หญิงรจนา มาผู้งามเดีย นี่ที่เนี่ยคู่บอกว่า
โอ้ย โอ้เพียงที
สาธุเด้อ ขอองค์หญิงอยู่ทั้งฝ่าเทวดาให้เลี้ยงนั้น ให้องค์หญิงเห็น กายคำของผู้ขาในร่างเงาะดำเลยสา
ใส่พ่อ
ธุ
มันเล่นของมาไหมคะ
ลุงเล่าไปเถอะลูก หลอกอยากลงกันนะ ลานางเอ้ย
โอ้กูเป็นบัน
ว้ายพ่อทองแม่น่ะ
แล้ว
เสด็จพ่อเนี่ย
พ่อมึงสิขาดมาจับ
เดี๋ยวก็โดนประหารก็เลิกกู
ลานางเอ้ย มาผู้ดีแทนอลารถจะนาดอกเมียพี่
ไปเป็นเมียเจ้า
โอ้น้องพี่บอกผิด
เตรียมกันล่างหัว
แต่มาพอคนนี้พี่อยากขอความบานนางหลาสิมาได้
อะไรกัน มันตัวสนุก
มีไปนอสู่ภูไกล มีไปนอสู่ภูไกลเคียงอุ่นดอกย้ำนอ
เราจะได้ยังไปยิ้มใส่มั้ง
อย่าง
เสด็จพี่แล้วรอ
พี่คนจอยโตดำ
รอบอกไป
อยากเอ่ยคำเออว่าเมียไอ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 
ไปเป็นเมียเจ้า
โอ้กินเอียด
เนี่ย งาน
เราจะน่ามาหลงเพลิน
แล้วก็ฟิน
เห็นชายงามแล้วอาลา
โอ้ได้ลูกหลาน มันเหลืองมันงามของไหนนี่
เมียงเอ้ย
รจนาเอ๋ย รจนาเอ๋ย คือจังหลงน้อมาอาย
ถอยออกมา
คือจังหลงน้อมาอาย สิเอา สอง
ถอยออกลูก รถจะได้ถอยออก
แม่นแล้วความนอนอยู่นอนแน่ โอ้ยน้อ
เอาใจหยอก
โอ้
อย่านะลูกรจนาอย่า
ย
ของแท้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  แท้แท้มึงต้องมาถูกตีนกูเลยไหม
เอามาด้วย เสด็จแม่เป็นลมเลยเขามาสนุกแค่ห้าอย่าง รจนาเสด็จแม่ รจนาลูกหลานพี่คะเสด็จแม่เจ้าเห็นอย่างลงคอยแหละลูก
กูพอได้เมียกัน นะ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 
ว่าเคยให้อายขอลูก
นะนะ นะ นั่งลงนั่งลง
มีผู้มีคนที่เหมาะสมแม่นไหมคะบอกขายหน้าขายตาประชานาราและพ่อกับแม่
นะ โอ้
ก็เจ้าไม่เห็นแบบนี้ พ่อกับแม่เฉียวหน้าไปไว้ใส่นะลูกหลานเสด็จพ่อเสด็จพ่อเสด็จแม่ทั้งสองคนในรจนาเลือก รจนาก็เลือกแล้วนะพี่คะเสด็จแม่
ว่าแล้ว
เลือก แต่มันเป็นบักงอตัวดำคนนี้
เอา
บักเงาะ บักงอตัวดำคนนี้แม่รับก็ได้ ประชานาราเฉียวหน้าไปไว้ใส่
โอ้
รจนาพี่คะเสด็จแม่ เดี๋ยวเท่านั้นนะลูกหลาน ไปเอามาไล่กับไอ้เจ้าเงาะกลับขึ้นมาเดี๋ยวนี้ลูก
แม่
ไปเอากลับขึ้นมาเดี๋ยวนี้ลูกเสด็จแม่พี่คะรจนาเอาไอ้งูรจนาได้ตัดสินใจเลือกไอ้งูไปแล้วรจนาเอาขึ้นมาเลยเดี๋ยวพี่คะเสด็จแม่
จะน่าไอ้งอ
เอาแม่เขาฟังกันลูกนะ
กราบอาราธนานิมนต์พระคุณเจ้าสี่รูปขึ้นชักผ้าบังสกุล
มาด้วย
เฮ้ยบัดสิลมลงจะไหนจะว่าโอ้ยอยากกินเขียดจะน่า
เขาพูดกินเขียดจะน่าเขาเอิญลบจะน่าลูกเขา เสด็จพ่อ เสด็จพ่อพี่คะเสด็จพ่อเสด็จพ่อเรื่องนี้ย่อมไม่ได้นะพี่คะ
รจนา
พี่คะเสด็จพ่อ
ฟังพ่อให้ดีลูกหลาน สงสารแม่เขาบ่
แม่
หรือโทษแม่เขาบ่ แม่เขาเลี้ยงมาภายใน เขาอยากให้ลูกมีคุณพ่อมีหน้ามีตาคือจังเลยพี่
แม่พี่คะ
แล้วเหตุใช่ลูกจะไปทำแบบนี้ ตอนนี้พอท่านได้สายเอาพวกมาเลยกับคุณว่าเดี๋ยวนี้นะ
เสด็จพ่อพี่คะ เราจะน่าได้ตัดสินใจเลือกไอ้งอไปแล้ว และอีกอย่างในสายตาเราจะน่าไอ้งอแล้วมันคือมือบ่งไหนมันคือลูกเขยมือบ่งไหน เราทั้งโล เราทั้งงาม เสด็จพ่อแล้วมันเป็นเรื่องที่บาปก็ยังทนมาที่เราพี่คะเสด็จพ่อ
รจนา เจ้าน่ะเป็นถึงลูกกษัตริย์
แอบ
เหตุฉะนั้นเจ้าเป็นพ่อคนที่มีหัวนอนไปถามว่าเป็นครูของ
แม่พี่คะ
เรื่องนี้รู้หอดใจอาจไปหอดหัน เสียมอมองไฟฟ้าว่าฉลาดได้จังไหน เอาพวกอะไรกลับขึ้นมาเดี๋ยวนี้
เสด็จพ่อพี่คะเราจะได้ไปถึงลูกเจ้าฟ้ามหากษัตริย์ ถ้าได้ตัดสินใจแล้ว จังไหนเขาขึ้นมาเลยนะพี่คะเสด็จพ่อ
โอ้ย
เสด็จพ่อ
จะตัดแบบนั้น
ราคาสามพันโมให้ รถจะน่าได้เลือกกูได้ละน้อง คิดแล้วนะอดสูเอาบักดำเด้อผู้ให้บังขายหน้าหมู่ประชา
ที่หลังเปียกออกที่หลัง
คนในโลกทั่วฟ้าคนในโลกทั่วฟ้ามันไปอยู่นอทางไหน เอาบังดำมาจะได้แห้งถึงใจหาย รจนาสั่งทำได้ให้หนีไปนอกจาก มีชาติแค่ลูกบ่มากดีให้หนีไปเด้อจากบ้านแต่วันนี้
เสด็จพ่อเสียรจนาไป เสด็จพ่อ รจนาบ่มีมองไป
พอเบื่อเหม็น
เสด็จพ่อ
กับมีเวรเอ้ยโอ้
รจนาอยากจะอยู่กับเสด็จพ่อเสด็จแม่
ย ละนะ
ให้ลูกอยู่น้ำไม่ได้เพคะเสด็จพ่อ
โอ้ย
รจนา ให้โอกาสหลายครั้งหลายรอบแล้ว ต้องการแบบนี้เนี่ยได้
ธิดา
ไปถ้ากันหนีไปหนีออกจากเวียงจากบ้านกูไปเดี๋ยวนี้เสนียดจะได้มีแผนบ้านแผนเมืองของกูหนีมาอยู่หุบเขาหิมาลัยหนีมาอยู่คนบ่ทองคนมาเที่ยวหนีมาอยู่ไอ้ไปหน้ามึงไป บริวัตร
เพคะเสด็จ
ตอนลูกจะมาตะวันออกให้ไปใต้ตัวเดี๋ยวนี้
ได้แล้วเพคะ
เดี๋ยว
ไม่ยัง
มันไม่ยังว่า
เสด็จพ่อ
มันเงาะ
เออ
โอ้
เออ
ลูกหักกันสองคนหักกัน
เออปะ
ปะ
ลูกเคยจะไม่ได้กูรับอะไร ที่ตัวนี้ให้พ่อแม่เอาไปแค่นั้นป้องไม่ว่าภาษาเราอะไรนี่ไป
พ่อ เสด็จพ่อสามนเงินค่าน้ำมันไปหาองค์ชัยไปแล้วไอ้น้ำหมาตัวไรบาทเนี่ย
เรื่องของมึง
อุ้ยโอ้พระธิดาพระธิดาพระลาตัดแบบนั้นเลย
ไปแล้วเพคะเสด็จพี่
เสียหัว
วิทย์สายหูสายตาเสด็จพ่อเสด็จแม่แล้ว
พระธิดากับเสด็จ
เขาก็ต้องแอบเป็นคนดีกับมันแล้ว
เอา
อีหลงนะ
น้องนี่น้องนี่น้องนี่
อีน้องตาต่ำมันบ่มักดีเพคะเสด็จมันไฟต่ำมึงตาต่ำ
เอา มึง ว่าตาทำยังไงเก่งได้เยา
อีเบิก นึกเจอมึง น้องรักของ ทอดเครื่องราชบรรณาการของมันออกใหญ่มันเหลือยังออกไปเท่านั้น
อ้าว
ได้เลยเพคะเสด็จ ออกมาของดีๆแพงๆมึงมันตาต่ำมึงสองซ้ำกัน
โอ้ย พระธิดาพระเจ้าค่ะ เสด็จพ่อก็คือกันจะไปตัดเอียงออกไปก็จะบ่ได้ตัวลูกได้ตัวเต้าเนาะ โอ้ยพระธิดาพระเข้าใจดอกเป็นอย่างพระธิดารจนาจะเรียกว่างอ
เป็นอย่างคือเรื่องประกอบ
บักทุเรียนมาท่านเป็นหน่วย
มันก็เป็นย่ามันมึงสิอยากกินอย่างเดียวนี่ เอาดอกให้มัน
โอ้ย
เปิดไป มึงลอยเสียงอย่างไปได้นี่บ่ฮะ
บ่มีดอกโอ้ยโอ้ย มันก็ได้ปลายหียางทนตัว
อ้าว
ทอระเบิดปานนั้น
มันเป็นคำสั่งของเสด็จพ่อหรือเจ้าจะให้เราขัดขืนเอาไปอยู่บอกหัว
ไป
ฮะ
ยังไง
มึงสิเอาไปอยู่บอกหัวมึงสิมึงเก่งกับเรา
หัวไปเอาหัวใดหัวใด
หัวไตหัวท้องมึงสิเอาไปบ่
นี่เอาว่าล่ะมันบ่มีหัวกูจะกินเขายังไง
กูให้มึงเลือกหัวเดียว
พระธิดา
เป็นหยัง
พระธิดาบอกฉันว่าพระธิดาใจดำซ้ำนี้ ช่องเจ็ดสีสีดำซ้ำใด
โอ้ย เขามีสักขับอีหำมึง ไป
เอาเงิน
ทำได้เบิดเลยในสิ่งที่เขาต้องการทั้งอำนาจและก็ทั้งความสวย สมน้ำหน้ามึง สองคนนั้นมันตาต่ำสมสำนีมึงไปอยู่น้ำกันเลย ซุมอีบ้า
อย่าง
อีบักหลอด มึงไปอยู่น้ำมันเลย มึงบ่ต้องมาอยู่น้ำพวกกู
มาอยู่เด้อทางโตกง ผมมาอยู่นี่พระธิดาในศักดิ์ศรีสูงหลายแม่นบ่
แน่นอน
ศักดิ์ศรีสูงส่งหลาย
แน่นอน
คันศักดิ์ศรีสูงส่งหลายมันเอาให้ยังเงิน20 บาท
เอาละเว้ยนับมันขวดละ20 บาทไปเลย มีสุภาพไป
เอามาลูกมาให้เนี่ย
ไป เขาไม่ต้องไปสนใจมัน ไปเสวยสุขในวังของพวกเราดีกว่า
พระธิดา พระธิดาโชคดีนะพระเจ้าค่ะ ขอให้พระธิดางานหลายๆเด้อ
Thank you so much.
เบิ่งจะหนึ่งคืออย่างเบอร์คือรถสายยาว อุ้ยกรุงเทพอีสานนี่ล่ะ
บ่แมน
รถสายยาวเลย
รถดูด
ดูดดูดยังวะ
ว่ายันทั่วโลก
เว่าดีๆนะเว้ย
จะได้กระทึกถังแก๊สปิกนิกเห็นไหม
เออ
ไอ้งอ
จะเขียบ
ไอ้งอไอ้อย่าทิ้งรจนาเด้อไอ้
ธิดา
รจนาบ่มีหมองไปแล้วเด้อ
น่าสงสารเหลือเกิน
รจนา
อีห่านี่
ถึงเสด็จพ่อเสด็จแม่บ่ยอมรับบักเงาะ ถึงเสด็จพ่อเสด็จแม่บ่
เศร้าไห
มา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 นี่มานี่
ไปครับแม่
ให้ยังกระดอกกระเดี่ยทะเลเด้อนี่ ตายบ่มึง
ฝากเด้อว่าไปฝากเลี้ยงดูแลพระธิดาเขาเด้อ
เสด็จพ่อเสด็จแม่สิบ่ยอมรับบักเงาะผู้ให้คนนี้ก็บ่เป็นหยังดอก บักเงาะคนนี้บ่ได้อยู่ในเมืองในวังบ่ได้อึดดอก มีสภาพไม่ได้ผมบักเงาะให้ไปหน้าผม
ไอ้งอสัญญากับรจนาเด้อไอ้งอสิบ่ทิ้งรจนา
ไอ้เงาะสิบ่ทิมรจนาดอก
มาเอาเงินนั่นแม่เราอยาก
สิหักรจนาสมที่หักรจนาเลือกบักเงาะคนนี้มาเป็นคู่ครอง ไปอยู่นำไอ้เงาะเนาะ รจนา
จะรอวันนั้น รอวันที่ฝันเป็นจริง ได้ทำในสิ่ง ที่รักและควรเชื่อมั่น มีเธอเคียงข้างร่วมทางอย่างเข้าใจกัน ไม่มีคนนั้นคอยกีดกันเหมือนอย่างวันนี้